อะไรวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
น้องครับน้องครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณน้องคนสวยโอ้ย เปื้อนหมดเลยอะ
ไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้ดิมันแกล้งฉันเนี่ยโอ้ยเข้าตาไปหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยคุณอย่าสะบัดเดี๋ยวครับอย่าสะบัด เฮ้ยโชคดีเลยครับพอดีว่าผมไม่มีน้ำเปล่า แล้วก็ทิชชู่แล้วก็ทิชชู่เปียกสนใจซื้อไหมครับ
เท่าไหร่อะรีบเอามาเลย
โอ้ยไม่แพง โอ้ไม่แพงครับไม่แพงอย่างน้ำเปล่าเนี่ยขวดละ40 บาทครับทิชชู่เนี่ย3 ห่อ 100ส่วนทิชชู่เปียกเนี่ยผมขาย100ครับ
จะบ้าเหรอแพงขนาดนี้ใครก็จะไปซื้อไม่เอาอะ
เอาแล้วแต่คุณนะถ้าคุณไม่เอาเนี่ยคุณเห็นหน้าสวยๆของคุณไหมถ้าคุณไม่รีบเช็ดตอนนี้แล้วก็ผมว่านะเผลอๆเนี่ยสิวขึ้นแน่ๆเนี่ยของจำเป็นชัดๆแต่ถ้าไม่เอาเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมไปก่อนแล้วกัน
เอ้ย เอามา เอา น้ำเปล่านะกับทิชชู่เปียก1 ห่อ
โอเคครับคุณลูกค้านี่ครับน้ำเปล่าส่วนนี้ทิชชู่เปียก นี่ครับ
เท่าไหร่
140 บาทครับ
โอเค
เอามาครับแต่ผมถือโทรศัพท์ให้นะครับ <laughs> หยิบได้ไหม
ขอโทษนะเดี๋ยวกระเป๋าฉันมันจะเลอะไปอีกอย่างหนึ่ง
ไหนครับ
อ่ะ140
โอเคครับนี่ครับน้ำเปล่าทิชชู่เปียกแล้วก็โทรศัพท์ครับ
ขอบใจนะ
ห้องน้ำผมคิดว่าจะอยู่ทางนู้นนะครับทางข้างหลังนู้นนะครับ ครับลองไปดูนะครับ
โอเค ขอบใจสุดหล่อ
<laughs> ครับ โชคดีนะครับ
เออ
น่าจะชาร์จสักอีก20 บาท ดันมาเช็ดเสื้อกูซะงั้น เฮ้ย โอ้ยหวานเจี๊ยบเฮ้ยเดี๋ยวนี้เสร็จหรือยังวะ และ
ได้ละ
ไหนเหยื่อมึงอะฮะ
มึงเห็นปะตรงนู้นไง
โอ้ยน้องหมวยเฮ้ยวัยรุ่นซะด้วยอย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยว่ะ
มึงไปรอเลยนะเดี๋ยวกูจัดให้คนเนี้ย
นี่แล้วมึงทำตามแผนนะมึงเอาวิปครีมเนี่ยไปโปะปิดตรงตานะเขาจะได้มองไม่เห็น โอเคนะ
ได้เลยจัดไป
เอาวิปครีมมานี่
ไปรอเลยเพื่อน
ไป
โอเคโอเครู้แล้วเดี๋ยวโอนให้ได้ค่ะ
โอ้ยเต็มหน้าเลยว่ะ ต้องรีบไปแล้ว
ใคร บ้าที่ไหนมาทำฉันเนี่ย ฉันจะไปหาเพื่อนยังไงเนี่ย
น้องสาวครับโอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทำไมหน้าตาเลอะเทอะแบบนี้ครับ
ก็ไอ้โรคจิตที่ไหนอะสิพี่เอาวิปครีมปาใส่หน้าหนูเนี่ย
โอ้ยวิปครีมจริงๆด้วยโอ้ยคนสมัยนี้จิตใจมันต่ำจริงๆเลยนะ น้องแต่ไม่ต้องกังวลไปคือคนแถวนี้เขาโดนกันบ่อยเฮ้ยแต่น้องโชคดีมากเลยนะที่พี่เดินมาแถวนี้พอดีอ่ะพอดีว่าพี่เนี่ยขายน้ำเปล่าทิชชู่แล้วก็ทิชชู่เปียกอ่ะน้องเอาไหม
เอาค่ะพี่
เอาอะไรเดียนนะ
เอาน้ำเปล่ามาก่อนเลย
เอาน้ำเปล่าใช่ไหมพี่เปิดให้โอ้ยน้องเอ้ยนี่นะล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อนนี่มาแต่โทรศัพท์พี่ถือให้ไม่ก่อนไม่ก่อน เอาล้างก่อนโอ้โหดิ สกปรกหมดเลยอ่ะโอ้ยคนสมัยนี้นะมันชั่วจริงๆเลยนะเฮ้ย เอ้า เสร็จยังอะน้อง
อ่ะโอเค
เฮ้ย น้องแต่เดี๋ยวก่อนนะ หน้าเปียกแบบนี้แล้วเอาอะไรเช็ดอะเอาทิชชู่ไหมพี่มีทิชชู่แห้งแล้วก็ทิชชู่เปียกเอาแบบไหนดี
เอามาทั้งหมดเลยพี่
โอ้โหได้เลยน้องอันนี้ครับเอาไปอันนี้พี่แกะให้นะ นี่ เอา อันนี้น้อง เช็ดก่อนเช็ดก่อนนี่เดี๋ยวสิวขึ้นเลยเนี่ย เฮ้ย <laughs> หน้าใสกิ้งเลยตอนนี้
ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
ทั้งหมดนี่เหรอโอ้ยไม่แพงน้องพี่คิดน้องก็น้ำเปล่าทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งก็220 บาทอะน้อง
ฮะ220แค่ทิชชู่ห่อเดียวผ้าเปียกห่อเดียวน้ำขวดเดียวนี่220เลยเหรอพี่
อ๋อน้องเนี่ยคืองี้นะคือสมัยนี้ข้าวของมันแพงอะและอย่างนะน้องนี่ทิชชู่ที่น้องใช้เนี่ย มันเป็นทิชชู่น้ำแร่จากธรรมชาติเลยนะของอย่างดีเลยเนี่ยพี่ได้กำไรนิดๆหน่อยๆเองอะถือว่าช่วยๆกันเถอะ
จริงเหรอพี่
จริงนี่พี่จะโกหกทำไมอะเนี่ย ดูได้เลยเนี่ยอ่านดูเลยเห็นไหม
งั้นเดี๋ยวหนูให้พี่240เลยพี่
เฮ้ย240เลยเหรอโอ้ยน้องนี่เป็นคนที่จิตใจดีจริงๆเลยนะ
ถ้าไม่ได้พี่อ่ะหนูต้องแย่แน่ๆเลยอันนี้นะคะ
โอ้ยน้องอย่าคิดมากเอานี่ไปทิชชู่ของน้องนะโทรศัพท์นะครับแล้วก็ถือว่าพี่แถมน้ำเปล่าให้คนหนึ่งแล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่
ไม่เป็นไรน้องไปไหนมาไหนก็ระวังตัวด้วยนะ ไปก่อนไปก่อน
ขอบคุณนะคะ
เออ
โอ้โห เป็นไงแผนกูอะ
หวานเจี๊ยบเลยเพื่อน
คนสมัยเนี้ยมันหลอกง่ายเหรอ
เออดิ แต่กูว่าวันนี้ของจะหมดแล้วว่ะว่าเรากลับบ้านไปน้ำงัดตันดีกว่านะ
ไป
ไปเถอะโอ้ยดูดิโอ้โหเฮ้ยแต่เอาไปทิ้งเลยนะเหม็นมากเลยอันเนี้ย โหได้มาหลายพันเลยว่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน นี่ของมึงนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ส่วนนี่ของกูนะครับนี่ส่วนอันนี้ นี่เดี๋ยวเงินเนี้ยเอาไปซื้อของโอเคป่ะ
เราเนี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ หาเงินได้ง่ายไอ้พวกนั้นน่ะ ก็หลอกโคตรง่ายเลย
นั่นนี่วะ <laughs> ก็คิดดูดิยืนเฉยๆไม่สนอะไรทั้งนั้นก็โดนดิวะ แต่วันนี้กูอยากกินหมูกระทะร้านเจ๊โอว่ะ
มึงอยากกินหมูกระทะร้านเจโอหรือมึงอยากไปหาน้องปิ้นเอาดี
มึงนี่ทันกูตลอดเลยนะก็เอาจริงๆก็สองอย่างนั่นแหละ
ไปกันเถอะกูหิว
โอเค เอ้ยแต่เงินที่มึงติดกูอยู่มึงคืนด้วยนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ อะไรวะเนี่ยนี่หลายชั่วโมงแล้วทำไม คนมันไปไหนหมดวะฮะ นี่ทำเลไม่ดีเลยเนี่ย
เออดิ ทำไมวันนี้มันเงียบจังเลยวะ
ต้องหาพื้นที่ใหม่ที่ตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยซัน นู่นนู่นมึงมองนู่น เฮ้ย เมื่อเช้าอ่ะกูไปดูดวงมา เขาบอกว่า ผู้หญิงเสื้อดำอ่ะ จะนำโชคมาให้กู นู่นไงโชคกูมาแล้ว
เสื้อดำ
เออ
ไม่แต่มาสองคนนะเว้ยนี่
ไม่เป็นไร
มึงแปะสองอันนะมึงวิ่งไปนะแล้วมึงก็รีบแปะหน้าสองคนแล้วมึงก็รีบวิ่งไปเลยเข้าใจปะรีบๆเร็ว
อ่ะ ได้ ไอ้มึงถือให้กูหน่อย
เอา เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็เห็นหรอก เออเอา เฮ้ยพอแล้วแพงอยู่ เอา
อ่ะ
ไปเร็วๆ
ตามแผนตามแผน
เออเร็วๆมึง
เร็วๆหน่อยสิเจมส์
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เจมส์ นี่แกทำอะไรเพื่อนฉันน่ะ โดนดีแน่
เอ้ยอย่า
เฮ้ยไอ้แดเนียลเฮ้ยไอ้แดเนียลเฮ้ยสลบเลยเหรอ
อ๋อ นี่เป็นเพื่อนกันใช่ป่ะสมรู้ร่วมคิดกันใช่ไหมนี่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้นอ๋อ
โดนทั้งคู่นั่นแหละ นี่นะ
คุณไม่ใช่ผมอธิบายได้นะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยว่าไม่เจ็บอย่างนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยตื่น
เฮ้ย เฮ้ยไหนอะไหนได้อะไรมั่ง
เฮ้ย
ฟื้นสักทีสินะ ไง แขนก็มีครบนี่ ขาก็มีครบ งานดีๆมีตั้งเยอะเนี่ยทำไมไม่ไปทำ มาทำอะไรที่มันชั่วๆทำงานไม่ดีทำไม พวกนายสองคนรู้ไหมเนี่ย ว่าตอนนี้มีผู้เสียหายร้องเรียนมาที่โรงพักหลายรายมากเลยนะ ว่าพวกนายสองคนสร้างความเดือดร้อนอยู่เนี่ย จ่าแชมป์
ครับผม
จับพวกมันสองคนไปเลย
ครับผม นี่ตำรวจเหรอ
อ๋อ คุณเป็นตำรวจเหรอ
โอ้โห กูว่าแล้ว โอ้โหฮุกมา กูเจ็บไปหมดเลยมึงไม่เจ็บหรือไงวะ เฮ้ย
กูจำได้ว่า
มึงสลบไงแล้วนี่กูถามจริงๆนะ ไหนโชคของมึงนะเสื้อดำเป็นไงล่ะมึง โชคใหญ่เลยกูพูดไม่ชัดเลยโดนต่อยเขาตรงนี้เลยเนี่ย
ใครจะไปรู้วะ
ไปโรงพักได้แล้ว
เสื้อสีดำที่ทำให้กูโชคดีอ่ะจะมาต้องติดคุกแบบเนี้ย
ไป
ไป
ไปจ้าไป
เอ้ยอย่าไม่ไปไม่
เฮ้ย เอาดิ
เฮ้ยไม่อยากไปเลยของผม
<laughs>